สวัสดีค่ะเพื่อนๆพลอยจากช่อง Poe Story นะคะ วันนี้พลอยจะมารีวิวของเล่นเป็นแบบนี้นะคะ เป็นที่เป่าฟองสบู่นะคะ เริ่มเลยนะคะ สนุกใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็จะได้ฟองเล่นสนุกๆค่ะ เพื่อนๆจะแนะนำให้ลูกๆหลานๆเล่นก็ได้นะคะ สนุกดีค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้พลอยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย